เธอคนนี้ เป็นนักสู้ คือสู้เพื่อตัวเอง นอกจากนั้นสู้เพื่อใครบางคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะครับ ผมใช้สองคำ มุ่งมั่น และกำลังใจ ฟังจากปากเธอเองแล้วกันครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่หญิงครับ
สิริโสภาเงาคำสวัสดีค่ะ อดีตเดิมพี่หญิงเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าอยู่ตามตลาดนัดซื่อสัตย์แล้วก็อดทนขยันมากเก็บเงินได้ก็เริ่มเปิดร้านหนึ่งร้านสองร้านสามร้าน เขาเรียกเจ๊หญิง มีรายได้มากขึ้นค่ะลูกจ้างก็มากขึ้นณวินาทีนั้นมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็โควิดมาคนไม่มาเดินช้อปปิ้งในห้างคนมาช้อปปิ้งผ่านออนไลน์ รายได้ที่เคยมีมันหายไปแต่หนี้เหมือนเดิมไหมคะ หนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราเริ่มมีหนี้สะสมค่ะหนี้เราเริ่มสะสมมาเรื่อยๆไม่มีเงิน แม้แต่จะส่งเสียลูกน้องบ้านที่เคยมีก็ทยอยขายทีละหลัง รถที่เคยมีก็ต้องขายทีละคันมีอยู่วันหนึ่งลูกชายถาม แม่อย่าลืมจ่ายค่าเทอมนะ คุณเป็นแม่บอกว่าไงคะโอเคเดี๋ยวแม่จัดการให้แต่คุณรู้ไหมคะ มันไม่มีเงินค่ะ มันไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม แต่มันบอกใครไม่ได้ บอกลูกก็ไม่ได้บอกสามีก็ไม่ได้ หอบลูกกับสามีค่ะ มาอยู่ห้องเช่า แล้วลูกก็ถามว่าแม่ตอนนี้เราไม่มีเงินแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราจนแล้วใช่ไหมแม่ มันเป็นอะไรที่ทรมานมากอะ คนเป็นแม่คนหนึ่งอะ ไม่สามารถดูแลคนที่เรารักได้ บอกลูกว่ามันต้องไปได้ บอกกับตัวเองค่ะมันต้องผ่านไปได้เราต้องไปได้ดีกว่านี้ ชีวิตมันต้องไปต่อได้ แล้วฟ้าก็ประทานค่ะสามีบอกว่าลองไปดูงานงานหนึ่งหนึ่ง มันมีงานที่จะเปลี่ยนชีวิตเราเหมือนแบบนี้เลยค่ะเมื่อสองปีที่แล้วไปนั่งอยู่ในงานนั้นแค่คนเดียวไม่รู้ออนไลน์ค่ะเข้าซูมก็ไม่เป็นเข้าไลน์ก็ไม่เป็นปิดมือปิดไมค์ก็ไม่เป็นรู้แต่ว่าอยากสำเร็จอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นผู้ชายท่านนี้ในวันแรกที่เจอท่าน เรียกว่าเทวดาก็ได้ค่ะมาโปรดดิฉันในวันนั้นค่ะเขาบอกให้ทำก็ทำบอกให้ทำอะไรก็ทำหนึ่งปีค่ะผลลัพธ์ที่นี่กำไรเรียกว่าตัวเงินหลักล้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สำคัญวันนี้ผู้หญิงคนหนึ่งสามารถเลี้ยงลูกได้อย่างสุขสบาย เลี้ยงพ่อแม่ได้ไม่ต้องทำงาน เที่ยวได้เที่ยวค่ะ แล้วรถในฝัน มันตายไปจากฝันแล้วค่ะ แต่วันนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งปีที่ฉันมีรถมากกว่าสามคันค่ะ แล้ววันหนึ่งลูกชายก็ถามว่าแม่ ตอนนี้เรารวยแล้วใช่ไหม รู้ไหมคะที่ฉันตอบลูกไปว่ายังไง ตอบลูกทั้งน้ำตาว่าไม่ลูกเราไม่รวย แต่เรารวยกว่าเดิมนะลูก ขอบคุณค่ะที่ให้โอกาสมาเจอวันนี้ แล้วก็วันนี้เชื่อมั่นว่าถ้าพี่หญิงทำได้ใช้เครื่องมือใช้ระบบที่นี่ ทุกคนในห้องนี้ก็ทำได้ที่สำคัญค่ะ ขยันเป็นเรื่องที่ดี แค่ขยันถูกที่สองปีชีวิตเปลี่ยนสวัสดีค่ะ